ไอ้นี่อยู่เป็นไอ้นี่
สวัสดีครับ
ไอ้นี่อยู่เป็นไอ้สัตว์ไอ้หัวเกรียนแบบ
ช่วงเนี้ยซัมเมอร์ก็ฟาร์มเก็บตังค์แล้วก็ฟาร์ม
ไอ้ไวเปอร์ไอ้เด็กเหี้ยมึงลบตอนนี้เลยนะไอ้สัตว์
เพราะว่า ตอนเนี้ยของ
มึงถ่ายหาแม่มึงไงมึงถ่ายกูชิบหายดิเหี้ย
ปูนกับ ขาดปูนกับทอง
ไอ้เด็กเหี้ย
สู้ๆไว้ครับ
โทษครับโทษครับ
สนใจไอดีฟรีไฟติดต่อเขาอูด้อมแอร์ด่าผมได้
โทษนะครับพี่
ครับผม
นะครับพี่ผมชอบโดนด่า
ตอน
สนใจ ไอ ดี Free Fire ขอบคุณครับมาสิบ
เลิกเล่นโรรักเถอะไปเล่นโรร่านดีกว่าสงสารผู้หญิงเขา พรุ่งนี้เปิดอาทีใช่ไหม
ใช่ครับถ้าของครบ
ตอดเบาถือว่าหลุยขอ
ถ้า อะไรอ่ะตอดเบาตอดเบาถือว่าหลุยขอคืออะไร ว่าไงไวเปอร์ว่าไงครับลูกหมา
คุณคุณพ่ออยู่ไหนครับ
คุณพ่อจีเหล็กอยู่ดี
ว่าคุณเปเปอร์เปเปอร์ว่าจะชวนคุณพ่อมาตกปลาชมบรรยากาศครับ
โอ้โห
ว่างไหมครับ
คุณคุณพ่อมาจีเหล็กอยู่ดิดูก่อนว่ามันว่ามันว่างไหมถ้าว่างเดี๋ยวพ่อไป อ้าวออกตำรวจแล้วเหรอ
พ่อ เปล่าคือแบบ ผู้หญิงครับเขาชวนมาตกปลาแล้วคือแบบ
เย
เลี้ยงให้ดูห็น่อยครับสุดหล่อ
ด
ออกมาตกด้วยครับ
อะไรนะ
ชวนคุณพ่อมาตกด้วยครับ
อ๋อได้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 มีเงินให้คุณพ่ออยู่ใช่ไหมอ่ะเบ็ดยังเบ็ดอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่เคยตกปลาเลยครับแต่ต้องเดี๋ยวให้คุณผู้หญิงเขาช่วยแนะนำให้ครับคุณพ่อ
โอเคโอเคเดี๋ยวพ่อไป
คุณพ่อเดี๋ยวไว้
เย็ดแม่กูมาทำอันนี้เสียให้กูไปตกปลาไอ้เหี้ย อีเล็กแป๊บ สภาพ สภาพกูเนี่ยนะมาตกปลาเย็ดแม่ แค่กูจีเหล็กก็พอแรงแล้วไอ้เหี้ย อ่ะ แล้วก็ไม่กูจีเหล็กไม่ได้ล่ะ เย็ดแม่เอ้ย กูมาโง่อยู่คนเดียวเย็ดแม่เอ้ยไม่มีใครบอกกูสักคนไอ้เหี้ย ป่วย ให้ตายเถอะพระเจ้า โหพี่โจนยังไม่ไปอีกเนี่ยครับนี่ เหรอพี่ชาย พี่ชาย พี่ชาย
ขับรถอยู่
โอ้ ตกปลาเลยอะ
จะทำอะไรในตู้ทำไปเลย แต่ถ้าแทงผมผมแทงกลับนะแค่นั้น
นี่เหรอโจรอีกคนนึง
ใช่อันนั้นพี่ต๊อด พี่ต๊อดเป็นโจรเหรอ
ตอสทำอะไรตอส
วิได้กินข้าวโจรด้วยเฮียน่าจะอร่อยเลย ข้าวที่ได้มาจากคนอื่น
อ้าวโจรเป็นผู้หญิงเหรอ
ใช่
อ้าว
เอาไปห้าพอ
ไม่ไม่รู้หรอกนะ
ห้าสิบ
ก็ท่าวิ่งไง
พี่แบ๊กยืนทำไมนานคะ ป้อนนมลูกอยู่เหรอ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหล
ใครครับเนี่ย
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลครับว่าไงครับ
เรียกช่างหรือเปล่าคะ
ใช่ครับช่างอยู่ไหนครับเนี่ย
อยู่ตรงที่ส่งจีมาให้แล้วค่ะ
โอเคครับเดี๋ยวไปครับเดี๋ยวไปครับ
ครับ
เย็ดแม่แล้วก็ไม่บอกไอ้เหี้ยเพราะมึงไม่มีใครเตือนกูเลยเนาะว่าแบบนี่ไอ้เหี้ย ที่จีเล็กจีลงจีเล็ก ฮัลโหลครับที่จีเหล็กมันไม่ใช่ตรงนี้หรอกครับ
ค่ะ
ซ่อมรถหน่อยครับซ่อมรถครับ เลขอะไรครับช่าง
โอ้โห รถรถบัสค่ะ
ซ่อมไปเถอะซ่อมไปเลยครับซ่อมไปเลยติดอยู่แล้วครับน่าจะติดอยู่มั้ง
มันซ่อมไม่ได้ค่ะ
ขอโทษ
เพราะว่าช่างไม่ได้ขึ้นรถตอนตอนที่ซ่อมเสร็จน่ะ
อ๋อมันไม่เป็นไรครับลองซ่อมดูอะลองซ่อมดูเก่งกด
อ่ะแล้วถ้าซ่อมไม่ได้จ่ายไหม
ได้ อย่างนั้นแน่
<laughs> ได้เลยชอบคนท้า โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เอาเอาแฉลงติดรถมาด้วยเหรอครับเนี่ย
เอ่อเปล่าเปล่าครับ อยู่ในกระเป๋าน่ะ ช่างกระเป๋าแปดสามเจ็ดนะ
ซ่อมยังไม่เสร็จเลย
เตรียมจ่ายเลยทรงนี้ มันช่างไม่ มันมันซ่อมไม่ติดจริงๆ ไม่เชื่อ โอนเงินครับถ่ายรูปทำไมอ่ะ
เนี่ยเสร็จ อันนี้ซ่อมเสร็จแล้วเหรอ
ยังครับ เดี๋ยวนะ
กดดันได้ไหมรอบหนึ่งอะเผื่อติด
มันมันมันกดไม่ได้ค่ะ เพราะว่ารถมันไม่ได้พังแล้วอ่ะ
เลขอะไรครับเลขเลขอะไร
เนี่ยเนี่ย แปดสามเจ็ดครับ
เย็ดแม่
ลองลองขึ้นดูค่ะ ขึ้นไหม
ขึ้นครับเต็มหลอดเลยขอบคุณนะครับ
อย่าลืมเก็บรถด้วยนะ มันมีชะแลงติดรถอยู่
ครับครับครับ เต็มแล้วครับเต็มแล้วครับ เต็มกับไอ้เหี้ยอะไรไอ้สัตว์ โวยเอ้ยเสียค่าโง่ไอ้กูเย็ดแม่อะไรก็แม่งกูแม่งซวยอะไรนักหนาวะไอ้เหี้ย วู้ อยากเลิกเล่นแล้วไอ้เหี้ยซวยแม่งทุกอย่างเงินแม่งก็มีแต่ติดลบ ห่วยเหี้ย แม่งหาแต่เรื่องหาแต่ราว เลือนไม่เลิกกับพวกมึงนี่ใช่ครับพ่อพวกมันนะครับไม่ใช่ผม ผมไม่เคยเลือนด้วยครับพ่อ
แฮปปี้เบิร์ธเดย์กูหน่อยกูสิบเอ็ดขวบแล้วอยากเป็นเพื่อนกับมึง
พ่อมึงเป็นเกียวกูจะสามสิบแล้วไอ้สัตว์กูยี่สิบเก้าไอ้เหี้ยเป็นเพื่อนพ่อมึงนะ แต่หน้าตากูอาจจะไม่ทันสมัยเหมือนยี่สิบเก้าน่าจะยี่สิบยี่สิบเอ็ดเพราะว่ากูใช้กูกินสมซีรีส์เกาเหลาไง โดนพ่อโบ๊ทพ่อโบ๊ทนอนเช้ามากครับนอนเช้าตลอดอะเด แต่ไอ้เฮียเหรียญยังกลัวตอนแรกไอ้เหรียญบอกพ่อบอกพ่อโบ๊ทว่าอะไรวะกูสมัครใหม่ได้เรื่อยๆสมัครไปสามไอดีแล้วเป็นไงล่ะงอมเลย ไหนวะลูกรักพ่อ เย็ดแม่ภาษามาตก
เพราะรักมันทำร้ายเลยย้ายมาทำรถเพราะรักมันรันทดเลยทำรถ
อ่ะลูกรักผมอ่ะ
โ
ประชด
อ๋อ
อ
รักพูดคำคมบาดใจ
เราคุณตอนน่าจะวิ่งหาสาวอยู่
โ
ด้วพี่
ครับ
อ
ชาย
เฮ้ยไหนไหนมันมีสาวเหรอมันบอกว่าภาษามาตกมา
มีมีมีผะสาวชื่อบวงบวง
ชื่ออะไรนะ
ชื่ออะไรนะคุณแซมมอนผม
บง บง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 ปะ
บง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 
บงบงครับบงบง
โอ้มันไล่เหมือนกันนี่หว่า
<laughs> โอ้โห
มันมันเรียกคุณแซลมอนว่าอะไรนะคุณแซลมอนนะ
แซลมอนใช่ครับ
น้ำแดงแดงที่กินที่
มันมันมัน
แต่งตัวเงี้ยครับ
เยี่ยวไอ้สวยปะหน่อง
มันแต่งตัวยังไง
ทำไมใส่กั๊กเสื้อกั๊กงี้
น้ำแดง
อยู่ไหนไม่รู้ตัวเนี้ยผมหาไม่เจอเนี่ย
น้ำแดงที่กินเยี่ยวไอ้สวยปะน้องสวยพ่อพ่อมึงไงไม่ใช่
คุณเวสเปอร์ครับคุณพ่อมาหาที่รถ
มันบอก
เปอร์อยู่ไหนอะมาครับ
มันบอกว่าพ่อเป็นโจร โจรอะไรยังไม่รู้เลยก็แค่เดินมาขอเงินเขาเออค่าพาวรถ
อืม
มันได้ไม่ใช่หรอครับอย่างเงี้ย
ขอเงินใครครับ
ของเงินพ่อว่าจะว่าไงลูกรัก
พ่อครับ พอดีคุณผู้หญิงเขากำลังไปเอาของครับ
เยสมีมีเมียแล้วเหรอเนี่ยไหนไม่เห็นแนะนำไหนบอลจะแนะนำให้พ่อดูไหนดู
แป๊บนึงครับ ครับ ครับเดี๋ยวเดี๋ยวไวเปอร์รับโทรศัพท์แป๊บนึงครับคุณ
โอ้โห
เนี่ย
มันมันมันเป็นตำรวจมากี่ปีแล้วเนี่ยไอ้เวปเปอร์เนี่ย
ยังยังครับเพิ่งประมาณได้สองสามเดือนครับ
โอ้โห
ทำไมครับคุณพ่อจะเอาไปอยู่ด้วยเหรอ
ใช่ครับคิดว่าว่าจะให้ลูกหาแดกในเครื่องแบบนะครับ
แต่จำได้วันนั้นคุณด่าผมหรือเปล่า
อ่าผมไม่ได้ด่าครับ
คุณพ่อครับคุณผู้หญิงกำลังมาครับ
อ๋อไม่ด่า
โอเคโอเค
แต่คุณพ่อเหนื่อยไหมครับวันนี้ทำงาน
โอ้เหนื่อยมากพ่อโคตรเหนื่อยเนี่ยไปจี่เหล็กเนี่ยที่หนามบินมาเนี่ย
อ๋อครับผมเป็นไงบ้างครับ
เอา นี่พ่อมาให้ลูกนี่เห็นลูกบอกว่าต้องการเหยื่อต้องการอะไรลูกเรียกอะไร
เอาลูกกระเป๋าเอ่อสองศูนย์ห้าครับแต่ว่าลูกไม่สามารถทำในขณะปฏิบัติหน้าที่ได้ครับคุณพ่อแบบลา
อ่างั้นมึงเอามาคืน
ครับคุณคุณพ่อกระเป๋าอะไรครับ
สองสองเก้า
ทำไมไม่บอกแต่แรก
นะครับ
ครับเวเปอร์ให้คุณพ่ออันนี้
มันมีคนบ้าร้องเพลงไม่หยุดเลยบนรถคุณตำรวจ
ครับ
โอเคลูกรัก
ร้องเพลงแบบไม่รู้เป็นไรจัดการให้หน่อยครับมันเป็นมลพิษทางเสียงมากๆเลยตอนนี้
ครับ คุณพ่อรอแป๊บนึงนะครับคุณพ่อ
อะไรครับใครเป็นอะไรครับ
มันมีคนบ้าร้องเพลงไม่หยุดเลยครับช่วยกำราบหน่อย
ไอ้หนุ่มหนุ่มเฮ้ยเสียงคุ้นๆว่าหนุ่ม
ครับคุณผู้ชาย
ผมหมอสวัสดีครับ ครับผมคุณตำรวจ
มึง
นี่มันมันร้องเพลงบ้าอยู่คนเดียว
คุณตำรวจไปดูให้
ใช่เป็นมลพิษทางเสียงมากๆเลยครับ
หนุ่ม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 
ครับว่าไงครับ
พี่มีอะไรจะคุยได้
ว่าไงครับพี่ชาย
เอ้ยพี่จะขอค่าพาวรถสักสามพันหน่อยได้ไหมพอดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อุ้ย
รถจมน้ำ
พอดีเขาเขาบอกว่าคุณ
ไม่ผมจำได้เมื่อวานก็ขอขอผมที่ตกปลานี่แหละ
คุณผู้ชาย
ปลาอะไรทุกวันโอ้โห
นั่นเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับ
มุกเก่าพี่ชายเมื่อวานขอไปแล้วเปลี่ยนคนเปลี่ยนคนเอาเอาคนที่แบบไม่รู้จักไงพี่
คุณพ่อ
อ๋อโอเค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 ครับ
ชาย โอเคครับผม
ว่าไงคุณลูกน้องชายพ่อเองน้องชายพ่อเอง
อ๋อคุณน้องชายคุณพ่อ
กันหล่อจิตใจยังหล่อ
ใช่ใช่เป็นน้องแบบของพี่เปาอะไรรู้จักกันอีกทีอะไรอย่างงี้
ไม่เหมือนกันเลย
ครับผม คุณพ่อจีบสาวเก่งไหม
นี่ ผมไม่ได้หล่อครับผมผมดำฐานครับ
พ่อยังไม่อยากจีบใครเลยอะตอนเนี้ย
คุณพ่อ ทำไมครับคุณพ่อ
อ่าคุณพ่ออยาก
เอ้ยเสียงคุ้นๆอ่ะแต่
ทำงานเลยดิ
ทำไมคุณพ่อ
คุ้นๆอ่ะ
อ๋อ
ถึงอยากทำงานครับ
พ่อกับลูกก็คุยกันครับ
อ๋อ
ไม่ทำงานจะเอาเงินจากไหนล่ะคุณลูก
แล้ว คุณคุณพ่อไม่รักคุณแม่แล้วเหรอครับ
ลูกเปเปอร์
ก็
อ๋อ
เขาไปมีผัวใหม่แล้วมั้งนะ
อ๋อเขาไม่มีครับไวเปอร์เดี๋ยวถ้าเขามีผัวใหม่ไวเปอร์จับผัวใหม่คุณแม่ให้เองครับ
โอ้โห
คนจัดเลยโอ้ย
แล้วเราจะไม่ผิดศีลธรรมของคุณตำรวจเหรอครับเนี่ย
ครับ
ไม่ผิดครับเขาคือไม่ได้ครับคือคนเขารักกันแล้วจะแบบมีมือที่สามมาแยกให้ครอบครัวแตกแยกไม่ได้ครับคุณพ่อ
อืม
คุณพ่อพ่อไหนคุณพ่อ อึดอัดอะไรคุณพ่อเล่าให้ไวเปอร์ฟังได้
พ่อแค่แบบเซ็งเฉยๆเขาพี่มาหาคุณพ่อว่าไม่ได้ไม่ได้ว่างอะไรสักอย่างหลายอย่างเลยไวเปอร์ไม่ต้องเป็นไรหรอกเราเป็นเด็กเราไม่ต้องรู้อะไรมากหรอก
เขาบอกว่า
เลมโบเลมโบ
เขาบอกว่าคุณพ่อไม่มีเวลาให้เหรอครับ
พี่พี่พี่ทศ
เขาบอกว่า
ยืมคนนู้นอ่ะ
เขาบอกว่าพ่อแบบไร้สาระไงว่าง
คุณพ่อไม่ได้สาระครับคุณพ่อไม่ได้สาระใครว่าคุณพ่อไม่ได้นะครับคุณพ่อตั้งใจทำงานขนาดนี้ไร้สาระได้ไงครับ
อืมก็นั่นแหละ
เปล่าอะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวไวเปอร์ช่วยคุยกับคุณแม่ครับ
โอเค
นะครับคุณพ่อเดี๋ยวเดี๋ยวแต่ว่าคุณพ่ออย่าเพิ่งไปไหนนะครับคุณพ่อ
นะครับ
ไม่พอดีเมื่อยครับคุณ
โอเคโอเคเดี๋ยวพ่อตกปลารอ
คุณพ่อร้อนมากันเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
ถืออะไรอ่ะ
ถือร่มครับคุณพ่อร่มครับ
อ๋อ
คุณพ่อร้อนครับ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวคุณพ่อก็มาหาแดกแถวนี้เนี่ยแบบทีละสามพันเขามีแบบเพื่อนพ่อทั้งนั้นอ่ะ
อ๋อคือแบบคุณพ่อรู้จักคนเยอะก็เลยแบบไปมาไหนมาไหนก็มีแต่คนช่วยเหลือใช่ไหมครับ
ใช่อ๋อก็ให้พ่อหมดทุกอย่างอ่ะสามพันสามพันอะไรเงี้ยบางทีเขาไม่อยากให้พ่อแบบทำงานไงแต่พ่ออยากลงมือเองเงี้ย
อ๋อ
เนี่ยถ้าไม่เชื่อนี่นี่ดูดูเนี่ยน้องชายพี่น้องชายเสื้อเสื้อน้ำตาลอ่ะน้องชายที่ตกปลาอยู่อ่ะ
ว่าว่าไงครับ
อ่าพอดีมีสักสามพันไหมพี่จะไปพาวรถน่ะน้องชายพี่
โอ้มุกเดิมเลยนะคราวที่แล้วก็ก็เจอกันอยู่นะ
อ๋ออ๋อน้องก็น้องชายพ่อเห็นไหมล่ะ
แหมช่วยช่วยกันครับช่วยช่วยที่ชื่อชื่อพี่เลยนะครับ
ชื่อตอนครับชื่อตอนครับ
อ่าพี่ตอนดิตอนนั้นผมเจออยู่เจออยู่
มีผู้สาวคนหนึ่งก็จะให้เปอร์เปอร์มานี่นี่
ไปไปก่อนเลยลูกไปก่อนเลย
จังวะ
มันหล่อตลอด
บ้างวะ
<laughs>
ถ้าคุณพ่อเปเปอร์มีคำแนะนำไหมครับอย่างแบบจีบสาวอะไรเงี้ย
อ๋อก็เดินไปก็บอกว่าตกคนเดียวเหงาไหมครับแค่นั้นแหละแต่ก็ที่เหลือก็สานต่อเลยอะไรอย่างงี้ไง
เออคุณผู้หญิงตกคนเดียวเบื่อไหมครับ
เฮ้ยเอาตอนนี้เลยเหรอ
ไม่ไม่ใช่ผมผมผมฟังพี่พี่ตอนก่อนอะ
ลืมยูมินไม่ลืมครับไป
ตกคนเดียวที่ไหนมีตั้งหลายคนตรงเนี้ย
อ๋อสวัสดีครับ
แม่งเอ้ยตกตกจนเบ็ดแตกยังไม่เสร็จอีกเลยปลาแม่งแบบกว่าจะได้จนเสร็จเนาะนานไหมครับเนี่ยกว่าจะตกเสร็จแล้วเบ็ดแตกเนี่ยครับ
นานครับ
โอ้ยเบ็ดเบ็ดหลายหลายรอบอยู่ฮะ
ปกติมันแตกหลายรอบค่ะ
ว้าย
เบ็ดหักหลายอันครับเบ็ดหักหลายอัน
กัมเบอร์
อันอันนี้เบ็ดแตกหรืออะไรครับ
เบ็ดแตกสิคะ
ว้าย
อีกสักพักหัวก็จะแตกค่ะ
ว้าว
ตอจำเราได้เปล่า
อะไรนะครับ อะไรนะครับ
จำเขาได้เปล่า
โอ้ครับชื่ออะไรอะครับ ผม
บอกแล้ว
ผมจำไม่ได้ดีบางทีแบบใส่หน้ากากปิดบังตัวตนอะไรเงี้ย
ปกติก็ใส่หน้ากาก
อ๋อชื่อผมจำได้ผมชื่อจำได้ ผมจำได้แล้วเหมือนคนที่เคยให้เงิน
คุณพ่อครับวันนี้เวปเปอร์กำลังจีบอยู่ครับ
ว้า
ขาครับ
ชื่ออะไรนะ
คุณเจ้าขาครับ
ว้าคุณอะไรนะ
คุณคุณเจ้าขาคุณพ่อน่ารักไหมครับ
โอ้โห
มาแม่คุณเวเปอร์เอ้าพูดดีกว่า
ไหนไหนไหนดูดิมาพ่อเองลูกทางของพ่อ
พ่อ
ตกเบ็ดยังไม่เสร็จเลยอ่ะ
คุณพ่อตาครับคุณแม่คุณพ่อตอนมาแล้วนะครับ
อะไรนะครับ
เดี๋ยวคุณพ่อแป๊บนึงครับ
คุณแม่มาแล้วนะเวเปอร์
เอ้ย
ตามมาเป็นตามเป็นฝูงเลย
ไหนคนไหนคะคุณพ่อของคุณตำรวจ
เดี๋ยวคุณผู้หญิงเบรกเบรกแป๊บนึงครับคุณพ่อทางนี้ก่อนคุณพ่อ
เออครับครับผมพ่อไวเปอร์ครับ
เป็นเป็นเป็นแม่ของเจ้าขาค่ะ
อ๋อแล้ว
จะเอาลูกจะเอาลูกสาวมามามาสู่ขอลูกชายอะค่ะ
เบรกก่อนครับเบรกก่อนครับ
เฮ้ยสวัสดีครับ
คุยคุยกันก่อนนะครับไวเปอร์ไปจีบสาวตรงนู้นแป๊บนึงครับ
ไอ้นี่อยู่เป็นไอ้นี่อยู่ไอ้นี่อยู่เป็นไอ้สัตว์ไอ้หัวเกรียนแบบเอาเจ๊ไหมครับเอาแล้วแล้วไม่ได้ทำ story แก๊งแล้วเหรอ
ทามเนี่ยซัมเมอร์เก็บตังค์อยู่ใช่เข้าใจอะไรซัมเมอร์ผิด
เปล่าไม่ได้เข้าใจอะไรผิด
เมื่อไม่เคยว่าตอนเลยนะ
ผมก็ยังไม่ได้ว่าอะไรเลย
ก็ไม่อยากให้รู้สึกไม่ดี
อืมไอ้เลขอะไรอ่ะ
เลขสามหนึ่งหนึ่งอุ้ยตอนเก็บไว้ก็ได้ตอนมีรถโลไหมเนี่ยไม่ตกปลาแล้วเหรอ
กล่าวไว้แล้วผมไปจีหอยนี่ว่ะ
ไปไปไปตกด้วยกันตกด้วยกันมา
อ๋อคุณคุณบอกช้าผมคุณอ่าซัมเมอร์บอกตอนช้าเกินไปอ่ะเพราะว่าตอนต้องไปจีเหล็กแล้วอ่ะ
อ้าวจริงเหรอ
ใช่ครับถ้าไม่บอกก่อนล่วงหน้าเพราะว่าช่วงนี้ขยันทำงานด้วยครับตอนแรกมาขอร่อนทองร่อนทองให้เรียกมาร่อนทองว่าจะนี่
อ๋อช่วงเนี้ยซัมเมอร์ต้องหาตังค์เพราะว่าเดี๋ยวต้องรีบขึ้นมีด
เขาขาดอะไรอ่ะ
ซัมเมอร์ขาดอัน lucky coin ร้อยห้าสิบแล้วก็ไวเบห้าอันแล้วก็เดี๋ยวซัมเมอร์ต้องหาเหรียญแพทอีกห้าเหรียญแล้วก็เงินอีกแสนหนึ่งเพิ่งไปขายเงินแดงมาสามแสนเนี่ย
ขาดชุดเตรียมอาวุธเหรอ
ใช่ใช่ประมาณนั้น แต่คือคุยกับพี่ชมไว้ แต่พี่ชมไม่อยู่ไง เหมือนพี่ชมจะให้ยืมไวเบแก๊งก่อน แล้วก็ช่วงเนี้ยซัมเมอร์ก็ฟาร์มเก็บ
ไอ้ไวเปอร์ไอ้เด็กเหี้ยมึงลบตอนนี้เลยนะไอ้ซัด
ตอนเนี้ยของ
มึงถ่ายหาแม่มึงไงมึงถ่ายกูชิบหายดิเหี้ยไอ้เด็กเหี้ย
หน่อย
ก๊อตเป็นผู้บ่าวกรรมกร
ถ้าแบบอย่างอ่าผมมีเหรียญแพทให้อยู่ถ้าอย่างได้ไงก็บอกนะ
หรอมีกี่เหรียญอ่ะ
อ่า ประมาณห้าเหรียญน่ะ
หรอ
เดี๋ยวตีให้
เลยได้ปะล่ะ
ไม่ต้องซื้อให้เลย
ไม่เอาไม่เอาซัมเมอร์ซื้อ
อ่า จบ story ค่อยให้ก็ได้หาให้คืนถ้าจะซื้ออ่ะเห็นปะ
อ๋อน่าจะถ้าจะซื้อน่าจะต้องซื้อเลยอ่ะ มันซื้อเลยได้ใช่ไหม
อืมซื้อเลยได้ก็ต้องไปตีเอาเหรียญให้เดี๋ยวไปตีเหรียญให้ห้าอันเลย เพราะว่ามีเหรียญเป็นพันเหรียญ
โอ้เหรอเหรียญ
เหรียญ copper อ่ะ
อ่าฮะ แล้วอันนี้คือตอนต้องรีบไปจีเหล็กเหรอ จะเอาเหล็กไปทำอะไรอ่ะ
ไม่รู้ว่าแก๊งเขาจะเอาเหล็กไปอ่ะ แต่ว่าผม
อ๋อแก๊ง อ๋อเขาแล้วเอาเหล็กกี่กี่แท่งอ่ะ
เอาไม่ไม่รู้เหมือนกันผมเขาให้ผมทำอย่างเมื่อวานนี้ผมก็ทำคนเดียว โอ้โห
กี่กี่แท่งกี่แท่ง
ดูดิดูในทวิตดิ
ฮะปะเขาเอากี่แท่งเขาเอากี่แท่ง
เขาไม่รู้ว่าเขาเอากี่แท่งน่ะ
ก็เดี๋ยวซัมเมอร์เอาออกไปให้ก่อนแล้วตอนก็มาตกปลาก็ได้
นะถามก่อน
ถามเขาดีว่าเอากี่แท่ง
ไม่อยากก็ได้จะได้เก็บไว้ใน ในให้แก๊งด้วยไม่ใช่หรอ
ใช่
ฮัลโหลครับลุง
ครับว่าไง
เอาเหล็กกี่แท่งครับเนี่ย
เออเยอะครับ เยอะเลย
ประมาณกี่แท่งครับ
ประมาณแบบสองพันห้าครับประมาณนั้น
โอ้เขาเอาสองพันห้าเลยอะ
สองพันห้าหรอ
แป๊บนึงครับลุง ไม่เป็นไรก็ได้เดี๋ยวผมไปฟาร์มผมแข็ง
ที่สุด
แรง
ถือว่าเสียขอ
อืม
ไม่ต้องไม่อยากแบบให้มาเปื้อนมือไง อุ้ยขอบคุณครับเสี่ยห้าร้อยขอบคุณครับขอบคุณครับเสี่ย
โอเค โอเค แล้วมีรถฟาร์มเหรอ
ไม่มีอ่ะ
ก็ต้องวิ่งไปวิ่งมาดิ
ใช่วิ่งเอารถเอาวิ่งเอาของให้รถให้เขาครับหนักฟาร์ม
ไปไปไปเดี๋ยวซัมเมอร์ไปฟาร์มด้วยไปแล้วใส่รถซัมเมอร์สองพันห้าแป๊บเดียว
นั่นมึงเอามาตกปลาก็ได้ต้องหาเงินไม่ใช่หรอไม่อยากให้เสียเวลา
อืม เดี๋ยวขายเหล็กก็ได้
ไม่เอาตกปลาก็ได้ ผมไปจีบแป๊บเดียว
อ๋อ โอเค โอเค งั้นถ้าสมมติตกปลาเสร็จไวเดี๋ยวสมมติไปหา ถ้าตอนจีเสร็จตอนทัก
วายกู กูเกม ได้ครับได้ได้ได้
ได้ได้โอเค
เอาอาหารไหม
อืมมีเอ้ย ลูกให้ซัมเมอร์มา ยี่สิบจาน
โอ้โหไอไวเปอร์นะ
ใช่
มันมึนๆนั่นน่ะ มันมึน
เฮ้ย น่ารักจะตาย ยกมาทั้งสอนอเลยบอกมาเฝ้าซัมเมอร์เนี่ย
ๆอ๋อโอเคครับเดี๋ยวผมไปจีเหล็กละ
ได้ได้สู้ๆนะ
ครับ
ครับ
บ๊ายบายบุย
บ๊ายบาย